ลูกพี่เราเตรียมพร้อมเติมน้ำมัน
ขึ้นสู่ปลายทางแม่อาย
สู่ไปทางไปทางอะไรนะ
บ้านท่าตอน
บ้านท่าตอนและแม่อายอยู่ไหนอะ
อำเภอไงอำเภอแม่อายปลายทางคือสุดเลยอำเภอพี่
อ๋อ เหรอ
ครับไปประมาณอ่าเจ็ดกิโลกว่า
ลูกพี่ยังไม่ได้แต่งตัวตอนนี้เดี๋ยวเราไปถามกันที่ป้ายข้อมูลทุกอย่าง เราไปสัมภาษณ์ความดีใจลูกพี่ได้เปิดวิ่งแล้ว ลูกพี่เราจะดีใจแค่ไหน
สวัสดีค่ะ วันนี้พี่อ้อก็จะพาเพื่อนๆ มาแนะนำสอบถามรถท่าตอนนะคะ วันนี้รถท่าตอนก็ วิ่งเที่ยวแรกเนาะตั้งแต่โควิดมาก็เพิ่งจะเปิดเดินรถนะคะ เดี๋ยวเราก็ไปสอบถามข้อมูลกันกับพ่อขอรอกันนะคะว่า ค่าโดยสารขึ้นกี่บาทแล้วนะคะ เที่ยวแรกเลยนะ ประเดิมสักราชเลย ประเดิมโควิดกันเลยนะคะ เที่ยวนี้ตามพี่อ้อมาเลยค่ะ รถเที่ยวนี้ออกกี่โมงคะพี่
อ่าสิบแปดหนึ่งศูนย์ครับ
เป็นเที่ยวแรกของโควิดเลยเนาะ
ใช่ หลังจากโควิด
วันนี้วันที่หนึ่งตุลานะคะ ค่าโดยสารเราขึ้นไปเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อ่าเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาท ตอนนี้หกร้อยห้าสิบสามบาท
จากหกร้อยห้าสิบสามบาทเป็นเจ็ดร้อยสามสิบสี่บาท
ครับผม
ปิดประตูได้เลยค่ะ และรถเราออกจากหมอชิด ก็ไป รับรังสิตเนาะ
ใช่รังสิตนวะ
รังสิตนวะแล้วก็วิ่งเส้นสายเอเชียเข้านครสวรรค์ใช่ไหมคะ
ใช่ครับผม
เข้าคอนวัดแล้วผ่านไหนมั่งอะพี่
เอ่อนครสวรรค์กำแพงเพชร แล้วก็ตาก ลำปาง แล้วก็ที่เชียงใหม่ครับ แล้วไปสุดสายปลายทางที่ อำเภอแม่อาย บ้านท่าตอนครับผม
อันท่าตอนนะคะ เที่ยวนี้ก็ สุดสายไปทางรถวิ่งประมาณกี่ชั่วโมงอะคะ
อ่าสิบสี่ถึงสิบห้าชั่วโมงโดยประมาณครับ ที่ความเร็ว แปดสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
รถถ้ารถติดทางฝั่งนี้เยอะก็
ครับ
จะถึงช้าไปอีกหน่อยเนาะ
ใช่ ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจรด้วย
อืม แล้วใครไปรถ
ถ้ายิ่งฝนตกยิ่งจะช้าด้วย
ใครไปรถ อ๋อ คนสวยไอ้
ตอนนภัสกร
อ่ะแล้วขึ้นเขาก็ แล้วจากเชียงใหม่ไปท่าตอนประมาณกี่กิโลอะพี่
อ่าร้อยห้าสิบกิโลเมตรครับโดยประมาณ
ร้อยห้าสิบ
ใช้เวลาประมาณสามชั่วโมงครึ่ง
อืม จากเชียงใหม่ไป
ใช่ครับ
จากเชียงใหม่ไปท่าตอนนี่สามชั่วโมงครึ่งเลยเหรอร้อยห้าสิบขึ้นเขาตลอดเนาะ
ครับผมขึ้นเขาตลอด
อ๋อ ผ่านหมู่บ้านอะไรมั่งอะพี่
อ่าโดยประมาณอ่า จากเชียงใหม่ไปเป็นแม่ริมแม่แตง
อืม
แม่ริมแม่แตงเชียงดาว ชัยปราการฝางแม่อายห้าตอนครับ
อ๋อ ราคาท่าตอนเลยไหม
อ่า
พวกนั้นอะ
ถ้าถ้าซื้อวันต่อวันก็จะเป็นราคาตามระยะทางแต่ถ้าในการถ้าจองล่วงหน้าก็จะเป็นราคาปลายทางครับห้าตอน
อืม อ๋อ จะลงข้างล่างใช่ไหม ลงไปช่วยใช่ไหม
ครับผมเดี๋ยวผมจะไปแล้วอ่าโอเค
โอเค แล้วก็เราก็ไปจอดพักรถ จอดกินข้าว
ที่สลกบาทใช่ครับ
อ๋อจอดกินข้าวสลกบาท
กำแพงเพชร
โอเค เราก็ได้ทราบข้อมูลแล้วนะคะ รถเที่ยวนี้ก็จอดอยู่ในช่อง หนึ่งร้อยสิบหก นะคะ ผู้โดยสารที่จะจองตั๋วนะคะ จองตั๋วได้ที่แอป e-ticket แล้วก็เซเว่น แล้วก็สามารถซื้อตั๋วได้ที่ จุดจอดหรือบขส ของ เก้าเก้า ทั่วประเทศนะคะ ใครจะต่อรถจากใต้มาก็ซื้อตั๋วมาได้เลยนะคะ จองตั๋วมาได้เลย จะได้ไม่ต้องเสียค่าห้าบาทค่าบริการนะคะ รถ ท่าตอนเราก็เปิดวิ่งแล้วนะคะ ฝากด้วยนะคะ ใครจะเดินทางนะคะ เราก็สามารถใช้บัตรสวัสดิการ และผู้โดยสารที่มีอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สามารถใช้บัตรประชาชนมาลดหย่อนค่าโดยสารได้นะคะ ยื่นซื้อตั๋วได้ที่หน้าเคาน์เตอร์เลยค่ะ ถ้ามีบัตรประชาชนถ้าอายุ หกสิบ ปีขึ้นไปนะคะ สามารถใช้ได้กับรถ เก้าเก้า เท่านั้นนะคะ เชิญนั่งเลยค่ะ เลขที่เท่าไหร่เอ่ย
สองครับใช่ไหมครับ
อะไรนะคะ C B เหรอคะ
บีครับ
บี สอง อันนี้ค่ะ ใช่ค่ะ จ้า ยินดีค่ะ ก็ อย่าลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ ในช่องพี่อ้อคนหมอชิดให้ด้วยนะคะ ฝากกดติดตามให้ด้วย จะได้รู้นะคะ เพราะว่า ขอโทษนะคะ จะได้รู้นะคะว่าการเดินทางที่หมอชิดสามารถเดินทางอย่างไร เข้ามาสอบถามได้ใน ไอ ดี ไลน์ พี่อ้อก็ได้นะคะ หรือไม่ก็คอมเมนต์มาก็ได้ แต่ถ้าใน ไอ ดี ไลน์ ก็ จะสะดวกในการตอบมากกว่า แต่ว่าคอมเมนต์มาก็เหมือนกันนะคะ พี่อ้อก็จะตอบทุกคอมเมนต์ที่ตอบช้าหน่อยก็คือ พี่อ้อก็ไปถามยังไม่รู้ข้อมูลแน่ชัดก็เลยต้องไปถามกับพขลหรือคนรถในเส้นทางนั้นๆนะคะ อย่าลืมนะคะ เพื่อนคุณอยู่หมอชิดนะ ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ นี่นะคะรถท่าตอนเรา ก็ ผู้โดยสารก็กำลังขึ้นเลยนะคะ ค่าโดยสารขึ้นราคาวันนี้ รถก็จะจอดอยู่ไปไหนครับ จะเอาตั๋วไปให้น้องเขาเลยครับ
เชียงใหม่ขึ้นคันนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ ลองไปถามตั๋วน้องนะครับ เดี๋ยวต้องดูที่ตั๋วนะครับ ต้องดูที่ตั๋วก่อนเอาตั๋วไปให้น้องเขาก่อนนะครับ อ่า ไม่ใช่นะคะ ตั๋วอันนี้ไปด้านนู้นเลยค่ะ
นี่ร้อย
จ้า
อันนี้ร้อยสิบสี่ป่ะ
ร้อยสิบหกค่ะ ไปไหนคะ
อันนี้ขึ้นร้อยสิบสี่เนาะ
อืม
ใช่ไหม
เดี๋ยวนะคะ อันนี้หกโมงสิบ ไปไหนเนี่ย
ขึ้นเหนือเหนือ
หนึ่งสองศูนย์สามยังไม่ใช่ค่ะอันนี้นะคะรถอุทยานค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวนั่งรอก่อนนะคะ จ้า ช่องร้อยสิบสี่อยู่ด้านนู้นนะคะ นี่อันนี้ร้อยสิบหกร้อยสิบห้าร้อยสิบสี่นะคะ
ใช่คันนี้หรือเปล่าครับ
สักครู่นะคะ ไปไหนเอ่ย ลงไหนคะ
ลง ลงขนส่งมาเขตครับใช่คันนี้แหละครับ
ใช่ค่ะ ใช่จ้า เอาเอาตั๋วให้น้องเขาดูเลยค่ะ มีกระเป๋ามาใบเดียวใช่ไหมคะ
ไม่เยอะครับแค่นี้ครับ
อ๋อ เอาตั๋วให้น้องเขาดูไว้ข้างบนได้ค่ะ ไว้ข้างบนได้ ลืมนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้พี่อ้อด้วยค่ะ สวัสดีนะคะ อย่าลืมว่าเพื่อนคุณอยู่หมอชิตค่ะ วันนี้คนเยอะจังเลย